มาสร้างชุดเครื่องเสียงเล็กๆไว้ในรถเรากันทุกคน ชุดนี้ประกอบด้วยลำโพงเบสลำโพงกลางลำโพงแหลมเลยนะทุกคน สามารถได้โทนเสียง 3 เสียงเลย เรามาดูเลยนะครับ เริ่มจาก แอมป์ AB 4 Channel ตัวนี้นะครับทุกคน เถ้าแก่จะใช้สำหรับนะครับเอาไว้ขับดอกลำโพงดังนี้นะครับ Channel ที่1 Channel ที่2นะครับเถ้าแก่จะเอาไว้ขับตรงนี้นะครับ เสียงกลางเสียงแหลมนะครับ1 Channel นะครับ Channel ที่ 1 แล้วก็ Channel ที่ 2 ก็เสียงกลางเสียงแหลมเช่นกันนะครับเป็นดอก 6 นิ้วนะครับแล้วก็ดอก 4 นิ้วแหลมจานทั่วไปเรานี่เอง ส่วน Channel 3 4 นะครับตรงนี้นะครับที่มีสายเข้ามานี่ Channel 3 4เถ้าแก่เอาไว้ต่อดอกลำโพง6คูณ9นะครับ Channel ที่ 3 แล้วก็ Channel ที่ 4 อันนี้แล้วแต่เพื่อนจะไปติดอยู่ที่รถ cab ของเพื่อนข้างซ้ายหรือข้างขวาก็แล้วแต่เพื่อนจัดสรรเอาว่าจะเอา Channel ไหนนะครับให้เป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาแต่จุดสาระสำคัญเลยคือเพื่อนๆต้องซีเรียสเรื่องนี้นะครับก็คือตรงนี้ครับผม จุดที่เราเนี่ยเอาสัญญาณเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นข้าง R สีแดงหรือข้าง L สีดำนะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับเราต้องต่อให้มันตรงกันด้วย มิติเสียงของเราในรถเรามันจะได้ครบนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูครับสัญญาณที่เราเริ่มก็มีเจ้า switching ภาคจ่ายไฟนะครับเอาไว้จ่ายไฟ 12 โวลต์เลี้ยงในวงจร แต่ถ้าเพื่อนๆต่อกับรถยนต์ก็คือแบตเตอรี่รถนั่นเอง แต่ในกรณีที่เราจะเอามาเล่นในบ้านนะครับเราจะต้องใช้ switching เป็นแหล่งจ่ายไฟแทนแบตเตอรี่นั่นเองเข้าใจตรงกันนะครับทำหน้าที่เปลี่ยนไฟนะครับจากปลั๊กไฟบ้านเรา 220 โวลต์เป็น 12 โวลต์ DC และเอามาเลี้ยงนะครับสถานะเดียวกันกับแบตเตอรี่ เริ่มจากเจ้าวิทยุเรานะครับ วิทยุตัวนี้นะครับแล้วแต่ที่รถของเพื่อนมีก็ใช้ของเพื่อนก็ได้นะครับเถ้าแก่เล่นสัญญาณจาก USB แล้วก็ต่อสัญญาณ output สัญญาณขาออกมาเข้าที่สัญญาณ CD ขาเข้าตรงนี้นะครับที่ pre นะครับแล้วก็ทำหน้าที่แยกชุด front นะครับแล้วก็ชุด rear ชุดหน้าชุดหลังนะครับเห็นไหมมีสีแดงและสีดำตรงนี้แหละครับจะเป็นเรื่องของสัญญาณระบบสเตอริโอซ้ายขวานะครับต้องดูให้ดีด้วยแล้วก็ใส่สัญญาณมาตรงนี้นะครับชุด front ตามมาดูกันนะครับทุกคน ชุดอาจจะเห็นขาเถ้าแก่หน่อยไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เราเป็น real ๆนะครับบ้านๆ ชุด front อยู่นี่นะครับชุด front นะครับเถ้าแก่จะตั้งเป็น full range เอาไว้นะครับ full range ด้วยเห็นไหม full นะครับ full หมายความว่าปล่อยไปเลยทุกความถี่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เถ้าแก่มีเจ้าตัว passive ช่วยกรองเสียงอยู่แล้วแยกเสียงกลางกับเสียงแหลมออกจากกันอยู่แล้วเถ้าแก่ก็เลยปล่อยเป็น full range นะครับเช่นเดียวกับข้าง rear หรือว่าชุดหลังนะครับชุดหลังเถ้าแก่ก็ตั้งเป็น full range เช่นกันนะครับเป็น full หมายถึงว่าปล่อยไปหมดเลยทำไมปล่อยไปหมดเลยครับเถ้าแก่ก็ลำโพงประเภทนี้นะครับเถ้าแก่อธิบายเพื่อนๆฟังนิดนึงมันเป็นลำโพงตระกูล6คูณ9ลำโพง6คูณ9ลำโพงลูกไข่ที่พวกเราเรียกกันเนี่ยนะครับลำโพงลูกไข่เนี่ยมันเพื่อนจะสังเกตให้ดีจะเห็นว่ามันมีลักษณะดอกอยู่ 3 โทนเสียงครับโทนเสียงแหลมนะครับโทนเสียงแหลมโทนเสียงกลางโทนเสียงเบสนี่ครับลำโพงเบสแต่เป็นไม่ใช่ลักษณะเป็นวงกลมแต่เป็นรูปไข่นะครับหรือเราเรียก6คูณ9หรือว่าลูกไข่นั่นเองแต่ถ้าเป็นลำโพง sub ทั่วไปก็อย่างที่เพื่อนเห็นด้านนู้นนะครับเป็นพวก sub 10 นิ้วเป็นพวก sub 12 นิ้วอะไรก็ว่ากันไปแบบนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น sub รูปไข่สมัยเก่าที่เราเล่นกันมานะครับลำโพงประเภทนี้มีข้อดีอะไรครับผมมันใช้ลำโพงดอกเดียวครับปล่อยสัญญาณไปเป็น full range คือไปทุกย่านความถี่เนี่ยมันสามารถแสดงเสียงให้เราได้ค่อนข้างเยอะครบเกือบครบทุกความถี่นั่นเองตามคุณสมบัติหรือเกรดของลำโพงนั่นเองนะครับโอเคเพื่อนเห็นชุดอย่างนี้แล้วนะครับก็จะสามารถที่จะไปสร้างให้กับรถตัวเองได้เลยเวลาเพื่อนดูคลิปของเถ้าแก่นะครับถ้ารถของเพื่อนๆมีอะไรแล้วอะไรขาดเพื่อนๆค่อยไปหาสิ่งนั้นนะครับเอามาเติมให้มันครบตามนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเถ้าแก่จะเปิดให้ดูเพราะว่าถ้าเพื่อนขาดสิ่งใดเพื่อนเอามาเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ใกล้เคียงกับเถ้าแก่อย่างนี้นะครับเพื่อนก็จะสามารถสร้างชุดเครื่องเสียงได้ประมาณนี้นั่นเองตรงนี้สำคัญนิดนึงนะครับความแรงความทนทานหรือความดังขึ้นอยู่กับคุณภาพของแอมป์ว่ามีกำลังวัตต์เนี่ยทนสูงไหมนะครับหนึ่งแล้วก็ ลำโพงเสียงกลางแหลมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆหาลำโพงที่มันมีความไวสูงนิดนึงนะครับมันจะได้มีความชัดเจนนะครับกินกำลังวัตต์น้อยๆมันไม่เป็นภาระกับโหลดแอมป์นั่นเองเดี๋ยวเถ้าแก่จะเปิดให้ดูนะครับฟังเสียงดูทุกคนเปิดเลย ลองฟังดูนะครับทุกคน แล้วก็พู ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าไม่พลาดสาระหรือความรู้ดีๆแบบนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับในเวลาที่เถ้าแก่ลงคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ กดติดตามเอาไว้ดูกันเรื่อยๆนะครับถ้าชอบเถ้าแก่ก็กดหัวใจให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับและเราไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับผม